สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องใครมีเส้นแบบนี้มักจะรวยเร็วนะครับวันนี้ผมจะมีเส้น นะครับที่บอกว่าเราจะรวยเร็วมีเส้นมีเครื่องหมายนะครับเรามาเทียบกับมือเราว่าเรามีเส้นลักษณะนี้หรือเปล่านะครับ วันนี้ ผม ยกตัวอย่างนะครับผมมีลายมือตัวอย่างมาให้ดูมากมาย10ลายมือนะครับ มีให้เราเรียนรู้จากเส้นจริงมากมายนะครับ เราไปเริ่มกัน ลายมือแรกเนี่ยลายมือนี้ รวมหลากหลายค่อนข้างหลากหลายนะครับมีเส้นที่เด่นๆค่อนข้างมากพอเราแบฝ่ามือเนี่ยถ้าคนที่แบบเส้นดีนะครับมันก็จะเห็นเส้นที่คมชัดลักษณะเงี้ย เหมือนใบ เหมือนอะไรกรีดเป็นเส้นเส้นคมชัดนะครับ ดูเส้นหลักๆที่บอกเรื่องการเงินคือ เราจะดูเส้นวาสนาก่อนนะครับก็คือวาสนามาจากเนินวิปริตบริเวณนี้ นะครับเส้นนี้ ขึ้นไป นะครับ แล้วก็เป็นวาสนาขึ้นจากเส้นชีวิตอีกเส้นหนึ่ง นะครับ ขึ้นไป ต่อด้วยเครื่องหมายการเงินก้อนใหญ่ นะครับ มือนี้มีเส้นลาภลอยด้วยนะครับมีเส้นลาภลอยก็คือเส้นบางๆเส้นนี้ครับลาภลอย ผมขอ ไฮไลท์ดีกว่าจะได้เห็นชัดเส้นนี้เส้น บางๆเส้นนี้ครับ เส้นที่แอบเส้นชีวิต นะครับ แล้วก็มีเส้นการค้า เป็นการค้านะครับ เส้นบุญทุนเดิมคนเราเนี่ยครับเห็นไหมไปต่อกับเส้นวาสนาด้วยแสดงว่าเป็นบุญเก่า เงินที่สะสมบุญที่สะสมในอดีต สามเหลี่ยมบริเวณนี้ใครมีสามเหลี่ยมยิ่งใหญ่นะครับ บอกเป็นเรื่องการเงิน เท่าที่ดูมาฮะยิ่งใหญ่เงินยิ่งมากนะครับแล้วก็เครื่องหมายการเงินสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยถ้าใครมีชัดๆบนมือเนี่ย ก็บอกเรื่องการเงินก้อนใหญ่ๆ นะครับยิ่งใหญ่เงินยิ่งใหญ่นะครับ เราไปดูอีกมือหนึ่งมือที่2นะครับก็เหมือนกัน มือนี้ จะเด่นอยู่2เส้นก็คือเส้นวาสนากับเส้นคุ้มกันเส้นวาสนากับเส้นสำคัญนะครับเส้นอิทธิพลเส้นวาสนาขึ้นจากชีวิตแสดงว่าพอเจ้าชะตามาถึงจุดที่ขึ้นของเส้นวาสนาเนี่ย จะรวยขึ้นมาทันทีนะครับ อันนี้ น่าจะ20กลางๆนะครับแล้วก็ความรวยแบบก้าวกระโดดในตำแหน่งหน้าที่การงานการไปเส้นชีวิตเรา ออกไปยาว ลักษณะอย่างเงี้ย ก็บอกว่า เราจะโยกย้ายไปต่างประเทศนะครับไปอยู่ไกลจากถิ่นฐานเดิมนะครับ แล้วก็มีเส้นอิทธิพลหรือเส้นสำคัญก็ได้แนบเครื่องหมายการเงิน 2เครื่องหมายเนี่ยครับก็จะบอกว่าเราจะรวยอย่างรวดเร็ว 1 2 นะครับ ก็คือขึ้นไป2ตำแหน่งเนี่ยถ้าเรามีก็ อันนี้ มือเนี้ยเจ้าชะตาไปอยู่ต่างประเทศนะครับน่าจะอยู่ต่างประเทศแล้วก็ พอการโยกย้ายแล้วก็เจริญขึ้นมาร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ไปดูอีกมือหนึ่ง มือนี้ มีเส้นการค้ากับเส้นเราดู เส้นวาสนานะครับถ้าวาสนาเราขึ้นจากบริเวณนี้เขาเรียกเนินวิปริตเนี่ย มักจะรวยอย่างรวยเร็วรวยไม่ทันตั้งตัวนะครับคนที่ถูกรางวัลที่1หรืออะไรเงี้ยมักจะขึ้นจากนี้นะครับ เส้นวาสนาคมชัด เราดูมือก็ได้ครับถ้ามือเรา เด่นชัดเนี่ย แล้วนี้ สามเหลี่ยมบริเวณนี้เขาเรียกบุญทุนเดิมในอดีตแล้วก็เส้นสำคัญ ที่มีเครื่องหมายการเงิน เห็นไหมครับแพทเทิร์นก็จะคล้ายๆกันเลย นะครับมีเครื่องหมายการเงินมีบุญ เดิม คนเราเนี่ยครับเกิดมาไม่เท่ากันนะครับบางคนเกิดมารวย นะครับบางคนเกิดมายากลำบากเนี่ยมันอยู่ในเครื่องหมายบุญมือนี้เกิดบนมือซ้ายแสดงว่าชีวิตถูกกำหนดมานะครับไม่ต้องทำอะไรมันก็จะมี เข้ามาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็มีเส้นอะไรครับเส้นการค้าเส้นคู่รวย เส้นการค้าไปต่อคู่รวย นะครับ ลักษณะนี้ ไปดูมือต่อไปเหมือนกันเลย มือนี้ จะมี3เส้นเลยนะครับ เส้นวาสนา ของเราก็มาจากเนินวิปริตส่วนใหญ่นะครับที่รวยเร็วเนี่ย เส้นวาสนาจะมาจากเนินวิปริตนะครับ บริเวณนี้ แล้วก็มีอะไรครับ เส้นการค้าขึ้นไปนะครับต่อเส้นคู่ เส้นอะไรครับเส้นนี้คือเส้นอิทธิพล นะครับ คนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยต้องมีเส้นนี้ที่เด่นชัดนะครับ จะสามารถควบคุมบังคับบัญชาลูกน้องสั่งลูกน้องเชื่อนะครับเส้นการค้าที่ดีก็คือการค้าขายที่ดี เส้นวาสนาบอกเรื่องการเงินนะครับ ซึ่งถ้ามีเครื่องหมายการเงินก้อนใหญ่กำกับก็แสดงว่าจะร่ำรวย หรือมีเงินจำนวนมากนะครับ คือเราจะอ่านเส้นอ่านเนินอ่านเครื่องหมายไปพร้อมๆกันนะครับ ดูอีกมือหนึ่งมือนี้ค่อนข้างชัด ในเรื่อง เครื่องหมายการเงินก้อนใหญ่นะครับเนี่ย ถ้าเส้นของใครชัดๆแบบนี้นะครับ ขึ้นจากเส้นชีวิตไป นะครับไปเจอแล้วก็สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยค่อนข้างชัดคมๆอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าเมื่ออายุมาถึงจุดนี้เราใช้หลักการวัดอายุบนเส้นชีวิตนะครับพุ่งขึ้นมาเราก็จะ เจอเครื่องหมายการเงินลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ก็ชีวิตดำเนินมาถึงก็เลยจะ ร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ไปดูอีกมือหนึ่งเห็นไหมฮะมือนี้กลับไปกลับมาความรวยกลับไปกลับมารวย เมื่อเส้นวาสนาเราโค้งเส้นที่โค้งเนี่ยครับมันก็จะแปลเป็นเรื่องการกลับไปกลับมา เงินเกือบเสียหายแต่ก็ไม่เสียหายนะครับลักษณะนี้ นะครับมีเส้น อิทธิพลนะครับแล้วก็มีเส้นการค้าขึ้นไป ลักษณะนี้ เส้นวาสนาลักษณะนี้เดี๋ยวผมลบให้ดูนะครับ เนี่ยคมชัดอย่างเงี้ยนะครับก็จะบอกว่าเราจะรวยอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ เส้นวาสนา นะครับ ขึ้นไป แล้วก็ มีเส้นเนี่ยครับ มือนี้จะเด่นที่เส้นอิทธิพลเส้นนี้ครับ นะครับก็จะบอกว่าจะมีเงิน เราไปดูอีกมือหนึ่งมือนี้เป็นรูปเรือนะครับใครที่มีรูปเรือ คือเส้นคือตัดระหว่าง3เส้นนะครับเส้นวาสนา เส้น การค้าแล้วก็เส้นสมองนะครับ ดู อันเนี้ยไปสัมพันธ์กับเนินหลักฐานจากหลักฐานขึ้นไปเลยนะครับเป็นวาสนานี้ที่ลาภลำบาก นะครับ ปลายเส้น นะครับ เป็นเครื่องหมายการเงิน นะครับ เส้นสมองเนี่ย โค้งนะครับ เราก็จะดูว่าเป็นรูปเรือสำเภา นะครับ เรือสำเภาเนี่ยก็คือ บริเวณที่เก็บเงิน เจ้าชะตาท่านนี้นะฮะ ก็เป็นวาสนาหนีที่ราบลำบากนะครับแนบเครื่องหมายการเงิน แล้วก็ใครมีเส้นบริเวณนี้เรียกเส้นอิทธิพล นะครับเส้นบุญ นะครับ ลักษณะเงี้ยนะครับ เด่นๆคือรูปเรือแล้วก็เครื่องหมายการเงินแล้วก็เส้นวาสนานะครับ ขึ้นมา ด้วยมือเห็นไหมฮะเหมือนกันเลยอันนี้ก็รูปเรือ นะฮะ ใช่ไหมฮะ วาสนา ขึ้นจากส้นมือยาวขึ้นไป ปลายเนี่ยเป็นเงินก้อนใหญ่ เนี่ยนะครับ คือเส้นวาสนาถ้าใครไปตกเนินร้อนรนถ้าเส้นอื่นดี ดีด้วยนะครับคุณสมบัติเส้นอื่นดีด้วย จะรวยมากนะครับตามตำราของท่านอาจารย์โหรศาสตร์ศิลป์มีเส้น เนี่ยฮะเห็นไหม เส้น อิทธิพลนะครับแล้วก็เป็นรูปเรือ เหมือนที่ผมเขียนให้ดูมือก่อนหน้านี้ครับ เรือเก็บเงิน นะครับ เรือใหญ่ก็เก็บเงินได้เยอะนะครับ นะครับ ลักษณะนี้ ดูอีกมือหนึ่งมือนี้ เหมือนกัน มือนี้จะให้ดู3เส้นนะครับ4เส้น ดูเส้นวาสนาเส้นวาสนาขึ้นจากเนินหลักฐานขึ้นไป นะครับมีหลักทรัพย์บริบูรณ์รัวจากการลงทุนนะครับขึ้นไป นี่เป็นเรื่องการลงทุนการคืนทุน นะครับมีอิทธิพลบังคับบัญชาผู้คนนะครับ มีเรื่องการค้าขาย ใครที่มี3เส้นลักษณะที่ชัดๆเนี่ย ชีวิตเจ้าชะตาดำเนินมาถึงจุดหนึ่งพอมีเรื่องการลงทุนณจุดนี้ครับลงทุนแล้วก็จะรวยขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ลักษณะนี้ เราไปทวนกัน แบบแรกเห็นไหมครับ มีเส้น วาสนา เส้นบุญนะครับ เครื่องหมายการเงิน นี้ก็เส้นสำคัญเส้นวาสนาขึ้นจากชีวิตนะครับ เส้นคู่รวยเส้นบุญทุนเดิมเส้นวาสนาจากเนินวิปริต นะครับ เหมือนกันนะครับเส้น3เส้น อันนี้เครื่องหมายการเงินเส้นวาสนาจากชีวิตนะครับเส้นวาสนาจากเนินวิปริต นะครับ นี่ เครื่องหมายเรือสำเภานะครับ แล้วก็เส้น วาสนาเส้นอิทธิพลเส้นการค้าใครมี3เส้นนี้ อันนี้คือจะรวยสูงสุดนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจนะครับในการศึกษาในศาสตร์ลายมือนะครับ หลักที่ผมใช้ก็คือหลักของท่านอาจารย์โหรชาญศิลป์ถ้าชอบก็สามารถหาตำรามาอ่านประกอบได้นะครับ ท่านผู้เข้ามาใหม่ก็สามารถกดติดตามนะครับ กดวิดีโอเข้าไปดูคลิปเก่าๆที่ผมลงไว้มากมายหรือติดต่อผมนะครับสามารถสแกน QR Code Line @LINE Palmistry ได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ